สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความปลอดภัย และการดูแลหัวใจ ของพวกเรากันเองนะคะ ใหม่ครูใหม่ตื่นรู้เพื่อการใช้ชีวิต วันนี้นะคะใหม่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้กลับเข้ามานะคะ สู่สภาวะแห่งการฟังภายใน การที่เราได้มานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญแล้วก็แสดงถึง ความรักในตัวเองมากๆ คุณเลือกที่จะรักตัวเองมากขึ้น คุณเลือกที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นกับคุณออกไป วันนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกท่านร่วมเดินทางในบททำสมาธิ เพื่อปลดปล่อยพลังงานอารมณ์เก่าที่ติดค้างอยู่ภายใน สิ่งนี้เราจะมีคำศัพท์นะคะ เรียกว่า Trapped Emotion Trapped Emotion ก็คืออารมณ์เก่าที่ไม่ถูกปล่อยออกมา ที่ยังติดอยู่ในอดีต บางครั้งนะคะ ก็เป็นความโกรธ ความเศร้า ความอาย ความรู้สึกผิด ความรู้สึกกลัว หรือความเสียใจ เป็นความรู้สึกที่สะสมไว้ ในเรื่องราวอดีต แม้ว่าในตอนนั้นเราอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะรู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ และหลายครั้งนะคะ เวลาที่เรามีความรู้สึกเหล่านี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไง เวลาที่ผ่านไปผ่านไป บางอารมณ์ บางความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนเลย แต่กลายเป็นพลังงานนะคะ ที่ค้างที่ติด อยู่ในเซลล์ อยู่ในกล้ามเนื้อ อยู่ในหัวใจ อยู่ในจิตวิญญาณของเรา หรือแม้กระทั่ง ติดอยู่ในลมหายใจของเรา และในวันนี้นะคะ เราทุกคน จะให้พื้นที่ที่อ่อนโยน พื้นที่ที่เปลี่ยนไปด้วยความรักแก่พลังงานเหล่านั้น ให้พลังงานที่ติดค้างความรู้สึกเหล่านั้น ได้รับการโอบกอด ได้รับการยอมรับ จากจิตวิญญาณแห่งรักของพวกเราอย่างสงบ อนุญาต นะคะ ให้สัมผัสถึง อนุญาตให้ความรู้สึกนี้ปรากฏขึ้น และได้รับการปลดปล่อย ขอให้คุณหาที่นั่งหรือว่าอยู่ในท่านอนก็ได้นะคะ ท่าที่รู้สึกปลอดภัย รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นท่าไหนแบบไหน ไม่มีท่าที่ถูก ไม่มีท่าที่ผิด ขอเพียงแค่คุณอยู่กับตัวเอง ด้วยความรักและความเมตตา ที่จะมอบให้กับตัวเองนะคะ เราจะเริ่มด้วยลมหายใจ รู้สึกถึงลมหายใจตัวเอง เพราะลมหายใจคือสะพานเชื่อมระหว่างจิตใจกับร่างกายของคุณ หลับตาลงผ่อนคลาย สบาย รู้สึกถึงลมหายใจ หายใจเข้า ช้าๆ ช้าๆ และหายใจออก ช้าๆ ยาวๆ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าช้าๆ ดูการเดินทางของลมหายใจ ลูบไล้ผ่านภายในช่องอก ผ่านช่องท้อง รับรู้ถึงการมีอยู่ การเดินทางของลมหายใจ และหายใจออก ช้าๆ ปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น ปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น วันนี้ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงแค่อยู่ และเปิดพื้นที่ให้กับอารมณ์ ที่คุณอาจไม่เคยกล้าสัมผัส ตอนนี้ หากคุณรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่หนัก ในร่างกายของคุณ พลังงานที่หนักและเข้มข้น อาจจะที่หน้าอก ที่ลำคอ ที่ท้อง หรือแม้แต่ที่เบ้าตา ความรู้สึกหนัก เราไม่ต้องผลักมันออกไป เพียงแค่ยอมให้มันอยู่ อยู่อย่างที่มันเป็น แล้วค่อยๆหายใจ ผ่านตรงนั้น ทำความรู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักในร่างกาย ยอมให้รู้สึกถึงการมีอยู่ อย่างที่เป็น อวัยวะไหน ตำแหน่งใด หายใจ ผ่านตรงนั้น อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขอารมณ์ คุณเพียงแค่ยอมรับ ว่ามันได้ปรากฏขึ้นและมีอยู่ หากรู้สึกถึงความเศร้า ก็จงอยู่กับความเศร้า หากรู้สึกถึงความกลัว ก็ให้โอบกอดความกลัวนั้นไว้ คุณไม่ใช่อารมณ์เหล่านั้น คุณคือผู้สังเกต ที่มีอำนาจอยู่เหนือ อารมณ์เหล่านั้นเสมอ ตอนนี้ ใหม่ขอให้คุณเลือกอารมณ์หนึ่ง ที่คุณรู้ว่ามันติดอยู่ภายในตัวคุณ อาจจะเป็นอารมณ์โกรธ ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความผิดหวังที่ซ่อนลึกๆที่คุณไม่เคยพูดออกมา เลือกอารมณ์หนึ่ง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเข้าใจมันทั้งหมด แค่ยอมให้อารมณ์นั้นลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา แค่สังเกตว่ามันอยู่ตรงไหนในร่างกายคุณ สังเกตว่าอยู่ตรงไหน ในร่างกายคุณ แล้วค่อยๆหายใจ หายใจผ่านตรงนั้น ด้วยรัก หายใจผ่านตรงนั้นอย่างอ่อนโยน สังเกต หายใจผ่าน สบาย ให้ปรากฏ ให้ลอยขึ้นมา ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ขณะที่คุณหายใจ ให้เราส่งรัก พูดกับอารมณ์นั้นในใจ เบาๆ ฉันเห็นเธอแล้วนะ ฉันเห็นเธอแล้ว ขอบคุณที่อยู่กับฉันมาตลอด ขอบคุณจริงๆ ฉันเห็นเธอแล้วนะในวันนี้ และเป็นตอนนี้ ฉันอนุญาต ให้เธอจากไป ลอยจากไป อย่างสงบ ในทุกลมหายใจ หายใจเข้าและออก คุณกำลังเคลียร์ พื้นที่ในใจ คุณกำลังให้อภัย ปลดปล่อยและวางลง ทุกเรื่องราวทุกตัวตน ในทุกลมหายใจ คุณกำลังคืนพลังชีวิต ให้แก่ตัวคุณเอง ทุกครั้ง ที่คุณปลดปล่อยวางสิ่งเก่า อารมณ์เก่า คุณกำลังเปิดพื้นที่ให้พลังงานใหม่ ที่ว่างปรากฏ คุณกำลังชุบชีวิต ให้กับตัวคุณ พลังชีวิตใหม่ ที่เบา สบาย และเปล่งประกาย และในตอนนี้ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้คุณค่อยๆนำพลังของคุณ กลับคืนมา คุณสามารถเรียกคืนพลังทั้งหมด ดึงพลังที่เคยติดค้างทั้งหมด กลับคืนมา ดึงกลับคืนมาจากความสัมพันธ์เก่าๆดึงกลับคืนมาจากคำพูดที่เจ็บปวด ดึงพลังกลับคืนมา จากช่วงเวลาที่คุณไม่เข้าใจตัวเอง หายใจเข้า ลึกๆช้าๆคุณกลับมารักและโอบกอดตัวเอง โอบกอดหัวใจและจิตวิญญาณของตัวเอง หายใจเข้า ด้วยความรู้สึกขอบคุณ หายใจออก ด้วยความรู้สึกปล่อยวาง ให้อภัย คุณยอดเยี่ยม และทำอย่างเต็มที่ดีที่สุดทุกขณะเสมอ การเลือกอยู่ตรงนี้ โอบกอด ปลดปล่อยตัวเองเช่นนี้ คือการรักในตนเอง และคือความกล้าหาญที่สุด ของหัวใจคุณ ขณะนี้ คุณกำลังปลดปล่อยพลังงานเก่า ที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ขอบคุณหัวใจคุณ ขอบคุณตัวคุณ ที่เปิดพื้นที่ให้การเยียวยา ขอให้คุณกลับมาเชื่อมต่อกับพลังทั้งหมด อันบริบูรณ์ภายในตัวคุณเอง ขอให้ช่วงเวลาทุกขณะ ปัจจุบันทุกขณะ เปี่ยมด้วยความสงบ เบาสบาย และอิสระจากภายใน แล้วพบกันใหม่นะคะ ด้วยรัก ใหม่ ตื่นรู้เพื่อการใช้ชีวิต